พระเถรานุเถระ เพื่อนสหธรรมิก และขอเจริญพรมายังญาติโยมสาธุชนทุกท่าน วันนี้ ก็จะมาปรารภเกี่ยวกับเรื่อง ฐานะหก ในสมัยพุทธกาล มี เด็กน้อย ซึ่งเกิดอุบัติเหตุ นะ คุณพ่อเนี่ยพาไปตัดฟืน ตัดฟืนจนเต็มลำเกวียนเรียบร้อยแล้วทีนี้ฟืนมันหนัก บรรทุกมา วัวก็เหนื่อย ก่อนจะเข้าไปในตัวเมืองกรุงราชคฤห์เนี่ยจะมีประตูเมือง ก็เลยไปจอด เกวียนเพื่อให้โคนี้ได้พักผ่อนก่อน เพราะพ่อกับแม่ก็เห็นแล้วว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะปิดประตูเมือง ลูกก็ไปด้วย นะลูกตัวน้อยๆคนหนึ่งเป็นผู้ชาย ทีนี้ในขณะที่โคกำลังกินหญ้าอยู่นั้นพ่อกับแม่ก็เผลอ นะโคฝูงอื่นๆเดินผ่านไปโคตัวนั้นก็เลยเดินตามเพื่อนเข้าไปในเมือง พ่อกับแม่ พอโคหาย ก็รู้ว่าสงสัยจะตามเข้าไปในเมืองนะเกวียนเนี่ยถ้าไม่มีโค มันก็บรรทุกไม่ได้ว่างั้น ก็เลย พากันไปตามโค ทั้งพ่อทั้งแม่ บอกให้ลูกเนี่ยนั่งรออยู่ใต้เกวียนนะ ปูเสื่อให้ลูกอย่างดีเลยนั่งเล่นใต้เกวียนว่างั้น ทีนี้พอเจอโคอยู่ในเมืองแล้วกำลังจะเอาโคออกมาเทียมเกวียนพอดี ประตูเมืองปิด เอาละสิทีนี้ทำยังไง ลูกก็เลยรอพ่อแม่อยู่นั่นแหละพ่อแม่ก็ไม่ออกมาสักที พ่อแม่ก็ห่วงไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าขึ้นชื่อว่าประตูเมืองที่ปิดแล้วเนี่ย นะต้องเป็นพระราชาเท่านั้นถึงจะบอกให้เปิดได้ พ่อกับแม่ก็จนใจลูกก็รอพ่อแม่อยู่จนมืดจนค่ำ ขึ้นชื่อว่ากรุงราชคฤห์ในสมัยนั้น อมนุษย์ นะ สมัยนี้เขาก็เรียกว่าผีบ้างเรียกว่ายักษ์บ้าง เต็มไปในเมือง เพราะฉะนั้นนอกเมืองไม่ต้องพูดถึงโดยเฉพาะบริเวณที่จอดเกวียนนั้น อยู่ใกล้กับป่าช้าเสียด้วย พวกอมนุษย์นั้นก็มีทั้งสัมมาทิฏฐิ คือเป็นผี ที่เคยนับถือพระพุทธศาสนา กับมีมิจฉาทิฏฐินับถือศาสนาอื่น พอมืดเข้าความมืดปกคลุม บรรดาอมนุษย์ทั้งหลายก็มากลุ่มรุมห้อมล้อมบริเวณเกวียนที่มีเด็กน้อยอยู่นั้น ไอ้พวกมิจฉาทิฏฐิก็บอกว่าเสร็จแล้ววันนี้ได้อาหารการกินอย่างดีแล้วจะกินเด็กน้อยนี่แหละบอกงั้น ส่วน สัมมาทิฏฐิก็ห้ามไว้อย่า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 ว่างั้น ทีนี้สัมมาทิฏฐิเผลอเท่านั้นแหละไอ้เจ้าผีที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ก็ไปจับขาแล้วก็ลากเด็กออกมาจากใต้เกวียน เด็กตกกระจาย ทีนี้เด็กที่เป็นสัมมาทิฏฐิพ่อแม่เคยพามาวัด ก็เปล่งอุทานว่า นะโมพุทธัสสะนะโมพุทธัสสะนะโมพุทธัสสะ เพียงแค่นั้นเอง นะ ตัวที่เรียกว่าผีเนี่ยหรืออมนุษย์นั้นก็บอกว่า เหมือนกับโดนฟ้าผ่าว่างั้นเหมือนกับโดนฟ้าผ่า ทีนี้ก็เลยนึกว่าเอ๊ะ ทำไมเป็นอย่างนี้ว่างั้น ตัวผีก็อีกตัวหนึ่งก็อธิบายบอกว่าอุ้ยเขานับถือพระพุทธศาสนา อย่างนี้ไปทำอะไรไม่ได้ นั่นหมายถึงว่าเด็กนั้นมีฐานะคือมีที่ตั้ง คือมีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึกเรียกว่านะโมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้า ทีนี้ ตอนกลางคืนเด็กก็หิว ผีที่เป็นสัมมาทิฏฐิก็สงสารเด็ก ก็เลยไปในวัง แล้วก็ไปดูว่ามีอะไรเหลือบ้างก็เจออาหารของพระราชา กับถาดทองคำเอาอาหารจากในวังนั่นแหละใส่ถาดมาอย่างดีแล้วก็จำแลงแปลงกายเป็นพ่อกับเป็นแม่ ทำทีเป็นมาปลุกลูกว่าลูกเอ้ยพ่อกับแม่มาแล้ว นี่ ข้าวลูกก็เลยได้กินข้าวพอกินเสร็จ ถาดทองคำเนี่ย นะ ตัวผีเนี่ยมีฤทธิ์สามารถเขียนเป็นอักษรได้เล่าเรื่องว่าวันนี้เกิดเรื่องราวยังไงเป็นเรื่องเป็นราวใส่ลงไปในถาด ทีนี้เด็กพออิ่มแล้วก็หลับไป ตื่นเช้ามาในวังก็โกลาหลถาดทองคำหายทีนี้ นะก็เกิดเรื่องใหญ่ บรรดาทหารทั้งหลายก็ติดตามหาหาไปหามาไปเจอว่าถาดทองคำนั้นอยู่ที่เด็กตรงเกวียนก็จับมา แค่นั้นยังไม่พอเด็กนี้เป็นลูกใครไปจับพ่อแม่มาอีกพระราชาพอได้ถาดทองคำมาเท่านั้นแหละก็ปรากฏตัวอักษรอยู่ที่ถาด ก็อ่านเรื่องราวความเป็นไปทั้งหมดนะ ทีนี้ก็เห็นว่าเป็นเรื่องประหลาดว่าอ๋อเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย เด็กคนนี้อยู่รอดปลอดภัยได้คนเดียวอยู่ใต้เกวียนที่ขนฟืนเนี่ย เพราะเปล่งวาจาคำว่า นะโมพุทธัสสะนะโมพุทธัสสะ ก็เลยพาทั้งพ่อแม่ลูกพระราชาเนี่ยพาไปเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา วัดที่กรุงราชคฤห์ชื่อว่าวัดเวฬุวัน แล้วก็ได้ทูลถามองค์พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าที่บอกว่าแค่เปล่งวาจาคำว่าพุทธัสสะพุทธัสสะแค่นี้เนี่ยมีอานุภาพยิ่งใหญ่ทำให้เด็กปลอดภัยได้ ยังมีคาถาอื่นไหมขอรับว่างั้น นะ พระพุทธเจ้าก็บอกว่า มีว่างั้นมีตั้ง6คาถา คาถาที่1ก็คือนโมพุทธัสสะ คาถาที่2ธัมมาพุทธัสสะ ธัมมังพุทธัสสะว่างั้นเลย เรียกว่าธัมโมนะโมธัมมัสสะ เรียกว่านึกถึงพระธรรม อะไรอีกว่างั้น นึกถึงพระสงฆ์อะไรอีกว่างั้น นึกถึง กายคตานุสตินึกถึงกายของเราเนี่ยเป็นอย่างไร นึกถึงลมหายใจเข้าลมหายใจออกร่างกายของเรานั้นเป็นของไม่เที่ยงเป็นของสกปรกมีภาระหนอเรียกว่า จิตของเรานั้นตั้งสติอยู่ในกายพิจารณาว่ากายเป็นของไม่เที่ยงเป็นของไม่สวยไม่งามอย่างนี้ก็มี อานุภาพยิ่งใหญ่เหมือนกับเป็นคาถาไล่ภูตผีปีศาจได้ มีอะไรอีกว่างั้น นึกถึงบอกว่าให้นึกถึงนะ การไม่เบียดเบียนนึกถึงศีล ไม่เบียดเบียนสัตว์ไม่เบียดเบียนทรัพย์สินของคนอื่นไม่เบียดเบียนความรักของคนอื่นไม่เบียดเบียนคนอื่นด้วยวาจาศีล5ข้อ เรียกว่านึกถึงความไม่เบียดเบียน ก็เป็นอานิสงส์อีก นะมีอะไรอีกแหละบอกว่าอันสุดท้าย นึกถึงการภาวนานี่แหละเป็นที่มาของวัดศรีรัตนธรรมารามก็คือพระอาจารย์หลวงพ่ออยากให้พวกเราต้อง ภาวนาคำว่าพุทโธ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 ภาวนาแปลว่าทำให้มาก ทำให้เจริญทำให้ต่อเนื่อง นี่ก็เป็นคาถาไล่ผี นะ นี่แหละเป็นที่มาพระราชาเมื่อได้ทราบเช่นนั้นพระองค์นั้นก็เลยประทานอภัยโทษให้ทั้งพ่อแม่ลูกแล้วก็ประทานทรัพย์ให้ส่วนหนึ่ง พ่อแม่ลูกนั้นในเวลาต่อมา ก็ได้มาศึกษาและปฏิบัติธรรม นะ ในวันนั้นเองเนี่ยทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันในวันนั้น หลังจากนั้นปฏิบัติธรรมต่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆพระโสดาบันเนี่ยคือรักษาศีล5ข้อ ได้ยิ่งกว่าชีวิต ไม่ผิดศีลเลย ทุบหัวปลาก็ไม่ได้ตบยุงก็ไม่ได้ ทำไม่ลงว่างั้นเถอะอันนี้คือเป็นลักษณะของพระโสดาบัน ปฏิบัติธรรมมาไม่นานทั้งพ่อแม่ลูกก็ได้บวชในพระพุทธศาสนา แล้วก็ได้บรรลุ เป็นพระอรหันตสัมมาเป็นพระอรหันตสาวกของพระบรมศาสดา ในเวลาต่อมา นี่ก็เป็นที่มาของจุดเริ่มต้นของญาติโยมทั้งหลายที่มาวัดศรีรัตนธรรมาราม พระอาจารย์หลวงพ่อ นะ ชักชวนให้พวกเราทั้งหลายทำคุณงามความดีตั้งแต่การทำทานการรักษาศีลจนถึงการปฏิบัติธรรมเรียกว่า นะมีให้รักษาศีลอุโบสถ มีให้เรียนสมาธิทั้งคอร์สสั้นคอร์สยาว นั่นก็คือท่านมอบมรดกที่ล้ำค่าให้แก่พวกเราทั้งหลาย นะพวกเราทั้งหลายที่มาก็ชื่อว่าเป็นผู้ที่ นะแล่นตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย แล่นตามคำสอน ของพระอาจารย์หลวงพ่อด้วย และลูกศิษย์ของพระอาจารย์หลวงพ่อที่นั่งอยู่ตรงนี้ ทุกคนก็พยายามเต็มที่ที่จะดำเนินรอยตามพระอาจารย์หลวงพ่อ เมื่อพระอาจารย์หลวงพ่อประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ ประสบความสำเร็จโดยการพบกับความสุขอันสงบในพระพุทธศาสนาเช่นไรพวกเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าแม้แต่เราเองพระภิกษุสามเณรและญาติโยมเองก็จะได้พบความสุขเหมือนพระอาจารย์หลวงพ่อเช่นเดียวกันธรรมะในวันนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลา ขอคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลให้ญาติโยมทั้งหลายจงประสบพบแต่ความสุขความเจริญทุกท่านทุกคนเทอญเจริญพร
สาธุ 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 อนุโมทามิ